การรักษาศีลของเราไม่ได้รักษาเพื่อจะโชว์ใครว่าเราดี ไม่ได้บอกใครว่าเราเป็นคนดี การรักษาศีลห้าได้ การรักษากรรมบถสิบได้ การรักษาศีลแปดได้ ไม่ได้บอกว่าเราดีกว่าใคร ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ว่าเรารักษาศีลอะไร แต่ให้เรารู้ว่าการรักษาศีลของเรานั้นเป็นไปเพื่อละความโกรธในใจของเรา เพราะทุกครั้งที่เรารักษาศีลได้ พรหมวิหารสี่จะคุ้มครองจิตของเราเป็นปกติ นั้นการรักษาศีลของเราเพื่อละความโกรธออกไปจากใจของเราเท่านั้นเอง และสุดท้ายเราจะไม่หลงลืมความตาย เราตรงนี้เป็นหลักนะ นั่นคืออย่าหลงอะไรในโลกใบนี้ว่ามีความสุขจริงๆ เพราะมันเป็นของชั่วคราวทั้งหมด ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวทุกคนก็ไม่อีกกี่สิบปีอะเนาะ ไม่ได้แช่งนะ มันก็ต้องไปจากโลกนี้ทุกคนแล้วล่ะ คุณจะมีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สินมากมายขนาดไหน คุณตายออกไปจากร่างเนี่ย คุณลองมองดูนะ จิตออกจากร่างตอนเนี้ย ตอนนี้ก็กำลังเผาศพอยู่เงี้ย เขาก็ไปเคาะโลง เออ แกมากินอันนั้นกินอันนี้กินได้ไหม ไม่ได้ แต่คนที่เป็นจิตจริงๆน่ะ เขายืนอยู่ข้างว่าเนี่ย ตัวเราอยู่ตรงนี้ ไอ้นอนอยู่ในโลงไม่ใช่เรา ไอ้เราที่เป็นจิตมันอยู่ข้างๆโลงเนี่ย ที่มองดูแกเคาะโลงฉันอยู่เนี่ย อันนี้คือฉัน แต่อันนั้นน่ะไม่ใช่ฉันอยู่ในโลงน่ะ แต่มีใครรู้กับเราไหม ไม่มี เราเป็นห่วงคนรักของเรามากมายขนาดไหน เราทำอะไรได้ไหมตอนนั้น ไม่ได้เลย เรามีหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะขนาดไหน เราอยากกลับไปใช้มันคืนได้ไหม ก็ไม่ได้เลย อันนี้คือความสำคัญของการที่เมื่อไหร่ก็ตามร่างกายออกจากร่างแล้ว เรื่องไหนที่มันไม่มีความสำคัญในจิต แม้จะอยากย้อนกลับไปทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น ยังไงก็ทำไม่ได้ อันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆ ที่ทุกคนต้องพึงพิจารณาไว้ให้ดี เมื่อจิตออกจากร่างแล้ว คุณอยากจะทำอะไร คุณก็ทำไม่ได้ คุณอยากมีบ้านใหญ่ คุณก็มีไม่ได้ คุณอยากมีหน้าที่การงานดี คุณก็ทำไม่ได้เลย แม้แต่อย่างเดียว อันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องเตือนใจตัวเองเสมอเสมอ อย่าไปหลงกับสิ่งที่มันดึงออกจากเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย เวลาที่เราไปอยู่กับโลกมากๆอ่ะ ต้องเข้าใจว่าโลกมีหน้าที่ในการทำให้เราหลง เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ เวลาเราไปอยู่ในสังคมอ่ะ มีใครพูดเรื่องทำให้เราสลดสังเวชจิตของเราบ้าง ไม่ค่อยมีหรอกครับ มีแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะดีขึ้น ถูกไหม ไม่ดีทั้งข้างนอกก็ข้างใน เอาอยากดูดียังไง อยากจะมีหน้าที่การงานดียังไง อยากจะเจริญยังไงบ้าง อย่างนั้นตลอดเวลา แต่จะมีสักคนไหมที่เราจะกลับมามองตัวเองมากขึ้นว่าชีวิตเราทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้มันยังอายุเท่านี้ เดี๋ยวพออายุมากขึ้น มีเงินมากขึ้น อยากกินอะไรได้กินไหม ไม่ได้กิน เพราะว่ากินไม่ได้ ฟันไม่มี เคี้ยวไม่ได้ สุดท้ายได้กินแต่อะไร ข้าวต้ม บ้านสร้างตั้งหลังใหญ่หลังโต สองชั้น สามชั้น ขึ้นบ้านไม่ได้ ได้อยู่แต่ชั้นล่าง เป็นไหมล่ะ เรามองดูสิล่ะ ภาพคนที่แบบมหาเศรษฐีอะไรก็ตามเนี่ย ถูกไหม ของจะแต่งตัวสวยขนาดไหน สุดท้ายก็แต่งได้เท่านั้น มันจบแค่นั้นน่ะ ชีวิตมันตันอยู่แค่นั้นน่ะ พอเราเข้าใจความเป็นจริงอย่างเงี้ยครบนะ ผมจะบอกเลยว่า ทุกคนจะเข้าใจเลยว่าเราจะมีความพอใจในปัจจุบันของเรามากที่สุด ว่าตอนเนี้ยเราได้มีโอกาสมาสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเอง เราได้มีโอกาสมาเจริญพัฒนาจิตของเราด้วยตัวของเราเอง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราไม่ต้องกลับมาเวียนแบบนี้อีกต่อไป อันนี้แหละคือสิ่งที่ทุกคนต้องพิจารณาเสมอๆนะ ถามว่าเราจะพิจารณาอย่างนี้ให้มันครบรอบเหมือนรู้แล้วจบได้อย่างไร ต้องอาศัยทานที่เราฝึกกันนี่แหละ ทำไปทุกวัน อาศัยศีลของเราที่เรารักษาไว้ให้ดี มันอาจจะเผลอไปบ้าง พลาดไปบ้าง ก็ช่างมัน อาศัยสมาธิแห่งความตั้งมั่นของเราให้ดีๆ ในการที่จะจดจ่ออยู่กับเรื่องนี้แหละ คิดแค่เรื่องนี้แหละ ทำแค่เรื่องนี้แหละ อย่าไปทำอะไรที่มันเยอะเกินไป เพราะมันจะเกิดความฟุ้งซ่าน เหมือนเรามีงานห้าอย่าง ทำทั้งห้าอย่างมันไม่ดีสักอย่าง ถ้ามีอย่างเดียว มันจะดีที่สุด และสุดท้ายก็คือถึงวาระนั้น ตอนจิตจะออกจากร่าง ความเข้าใจทั้งหมดจะเกิดขึ้นกับจิตดวงนี้ เราค่อยๆสะสม ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ จนถึงวาระสุดท้าย เมื่อมันเรียนรู้ครบจบแล้ว จิตมันจะดีดออกจากขันธ์ห้านี้ทันที แล้วก็จะไปอยู่ในภพภูมิที่อาจจะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ผมใช้คำว่าอาจจะอยู่เนื่องจากว่าเรายังมีชีวิตอยู่ในขันธ์ห้า ซึ่งมันยังมีความประมาทเป็นปกติ